สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราได้เจอไข่นะเห็นแม่แม่มัน ฟักออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นนกกระแตแตแวดอะไรสักอย่างนี่แหละเราไม่รู้เนาะ อีกฟองหนึ่งกำลังจะฟักเนาะ แม่เขาบิน เขาก็คงห่วงลูกห่วงไข่เขาแหละเนาะ นี่ค่ะ ตัวเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ อีกอีกฟองหนึ่งกำลังจะออกมาจากไข่นะคะ แต่สองตัวนี้ออกมาแล้ว ไปค่ะ เราจะไม่กวนแม่ของเด็กๆกันเนาะ ไปแล้ว